กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่เราจะพามาทัวร์ดัน 120 ทั้งหมด 24 ชั่วโมงหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยมึงเพิ่งทำไปแล้วไม่ใช่หรอเพิ่งล่าสุดที่ผมทำไปก็เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์นะครับแต่ด้วยความที่นะตอนนี้นะครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะใช้คำว่าเยอะมากๆก็ได้ณ patch ปัจจุบันนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงมาทำ 24 ชั่วโมงกันในคลิปนี้นั่นเองครับผมสำหรับ patch ที่อัปเดตที่ผ่านมานะครับผมสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ 1 คือ Soul Stone เข้านะครับทำให้ดัน 120 เนี่ยมีโอกาส drop Soul Stone นะครับจะเป็นเกรด 2 แต่ตอนนี้ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับจะอยู่ประมาณ 400นะครับจะอยู่ประมาณอันละ400 กว่าๆได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า rate drop Soul Stone เนี่ย250 รอบหรือประมาณ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ Soul Stone นี่คืออันดับแรกนะครับ2นะครับกิจกรรมที่ 2 ที่มันเข้ามาเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือนี่เลยครับผมกิจกรรม Soul Master หรือว่าเป็นกิจกรรมที่ drop ตัวอักษรนะครับสามารถไปแลกกล่องได้นั่นเองครับ120 ของเราเนี่ยจะเป็นคำว่า Stone นะครับผมซึ่งเปิดออกมาเนี่ยของที่จะได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับจะเป็นเงินเป็น DY อะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่า drop ไม่ได้ยากมากมายนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าของที่เรา drop เนี่ย มันจะได้เท่าไหร่แล้วมันจะคืนทุนหรือเปล่านี่คือ2อะนะแล้วยังมีข้อที่3นะครับข้อที่3นะครับอีกข้อหนึ่งก็คือล่าสุดที่อัปเดตมานะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมเป็นการแลกหินนะครับได้เงินเพิ่มขึ้นสมัยก่อนเนี่ยผมพูดตรงๆว่าการได้1 gem เนี่ยมันตกประมาณ 20,000 แต่ณปัจจุบันนะครับผม1 gem ณตอนนี้เท่ากับมูลค่า 50,000 ALZ นั่นเองเดี๋ยวผมจะคำนวณค่าดันให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับค่าดัน 120 เนี่ยในสมัยก่อนหรือว่าคลิปที่แล้วที่เราทำนะครับค่าดันเนี่ยใช้หิน 500,000 นะครับหารกับ 20,000 มันจะอยู่ประมาณเอาตีเป็น ALZ เดี๋ยวนะ25 for gem และณปัจจุบันนะครับผมตอนนี้เราใช้ทุนประมาณ 500,000 นะครับหารกับ 50,000 นะครับซึ่ง ALZ ณปัจจุบัน 50,000 นะครับ1 gem เท่ากับว่าลงมาแค่10เท่านั้นเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่า เราจะประหยัดต้นทุนไปรอบละเฉลี่ยประมาณ15 for gem โห15 for gem นี่คือเยอะไหมสำหรับผมคือเยอะมากเหมือนหินขาวเม็ดหนึ่งเหมือนเราลงอะเราอธิบายง่ายๆนะครับรอบหนึ่งประหยัดหินขาวไปเม็ดหนึ่งถ้ากับว่าเราลง200รอบหรือว่า250รอบต่อ1วันเนี่ยเราจะได้เพิ่มหินขาวประมาณ200กว่าเม็ดซึ่งก็มูลค่าประมาณ 3,000 แล้วนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ผมบอกเลยน่าสนใจเราก็เลยจะพามาทัวร์กันอีกครั้งสำหรับดัน120ทั้งหมด24ชั่วโมงครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงนั่นเองครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลสุดเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึง3เท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
แล้วก็ครบเป็นสิทธิ์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ 24 ชั่วโมงกับ 120 นั่นเองครับ ตอนนี้ดันเราเหลือประมาณ 9 รอบนะครับผมเราพกมา 250 รอบ เท่ากับว่าเราลงมาทั้งหมด 241 รอบนั่นเองนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ เงินเนี่ยจะได้ประมาณ9ล้าน9นะครับ9ล้าน9เลยนะครับผม แล้วมาดูของกันก่อนนะครับ ของเราได้โอ้โหแหวน 2 วงนะครับผม soul stone 4 ชิ้นนะครับผมแล้วก็จะมี ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับ เศษพวกนี้ก็เยอะอยู่นะครับผมโอ้ยแหวนโอ้โหแหวนบวก2ได้โคตรเยอะนะครับแล้วก็ resist 2ด้วยนะครับ อู้ทำไมแหวนบวก2เราได้เยอะจังวะ โหได้เยอะของเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมา เดี๋ยวขออนุญาต ย่อยก่อนแล้วกันพวกนี้มันขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ เปิดอ่ะแล้วเราจะได้เศษตรงนี้มาเยอะมากนะครับแล้วเราก็เอามาแลกตรงนี้ด้วยนะครับเราจะได้เอาเศษหินต่อนะครับปึ๊บปั๊บปั๊บ โอ้เอาเรื่องอยู่ได้หิน enchant core ด้วยนะครับหินเราได้หมด409แหวนบวก2ได้มา4วงประดับได้ประมาณนี้นะครับด้านเหลือ9รอบประมาณนี้เลยก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจบเราจะมาเปิดกล่องตัวอักษรด้วยนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะได้สตุ้งสตางค์เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตขายตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับขายหมดเลย ไม่เยอะยัดสมองยัดสมุดใดๆทั้งสิ้นนะครับเราได้มา10ล้านคืนนะครับผมปะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้กำไรหรือว่าขาดทุนหรือเปล่าในวันนี้นั่นเองนะครับผมไปลุยกันเลย และนี่เลยครับผมเราก็สรุปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดัน120 ทั้งหมด 24 ชั่วโมง หรือว่า 241 รอบเลยนะครับขึ้นเลย ปังนี่เลยนะครับหินแดงเราได้มาหมด 409 เม็ดนะครับหินออฟฟ้า 165 เม็ดนะครับหินอัปเกรดขาวนะครับ 336 เม็ดนะครับหินออฟขาวเนี่ย 646 เม็ดนะครับ soul stone 2เนี่ยเราได้มา 4 อันอันละ 333 นะแหวนบวก2 4 วง วงละ 120 ประดับรวมๆกันนะครับจะอยู่ประมาณ 226 Force Gem นะครับผมแล้วก็ฐานรับจ้างรวมๆกันจะอยู่ประมาณ 100 Force Gem นั่นเองนะครับทางด้านขวาครับผมดันนะครับผมที่เราทำมาก็คือจะเป็นคลาสที่พอร์ตหลังนะเราจะใช้ 500,000 ALZ นะครับพร้อมกับ Illusion Coral 1 อันนะครับ Illusion Coral ตอนนี้มันจะอยู่อะไร29 ราคาขึ้นสูงเหมือนกันนะถือว่าขึ้นสูงนะครับปกติแล้วมันจะอยู่ประมาณ24 25 เองนะแต่เนี่ยเป็น 29นะครับถ้าเกิดว่าเราลง 240 รอบเนี่ยถ้าถูกไปอันละ5เนี่ยเราก็ได้พันกว่า Force Gem เพิ่มมาเลยนะแต่มันอันละ29 นะครับผมราคาดันตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะถามว่าถูกไหมในมุมมองถือว่าถูกนะครับเราจะใช้หิน DY นะครับผมเอาไปแลกตอนนี้ตกประมาณ 44,444 ALZ นะครับผมตอน1 Force Gem นะครับสรุปแล้วค่าด้าน1รอบเนี่ยเราจะใช้ประมาณ 40 Force Gem ก็คือรวม Illusion Coral แล้วนะครับแล้วก็เป็น ALZ แล้วนะครับ241 รอบจะอยู่ประมาณ 9,640 นะครับเงินตอนจบเนี่ยเราได้ประมาณ 10 ล้านกว่าๆนะครับถ้าเกิดเราตีเป็น Force Gem เนี่ยจะได้ประมาณ 232 Force Gem นั่นเองครับเราได้กำไรมาทั้งหมด 3,783 Force Gem นั่นเองครับตบมือ ถามว่าเยอะไหมก็ประมาณนึงไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับก็คือเก็บตัวอักษรนั่นเองนะครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเปิดตัวอักษรเนี่ยได้กี่กล่องนะครับตอนนี้มีกิจโซมาสเตอร์ด้วยกิจตอนนี้ค่อนข้างดีเลยนะดูนี่เราได้กี่กล่องอ่ะดูก่อน50 กล่องว้าว66 กล่องเลยนะวันหนึ่งนะครับขออนุญาตฝากแป๊บฝากเงินแป๊บจริงเลยฝากเงินก่อน ปั๊บ เรียบร้อยปะเดี๋ยวเรามาดูว่า66 กล่องเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่ไปดูกันนะครับ โอ้แต้มตีบวกเพียบ กับเงินมันเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็หิน extreme ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้บัตรดันด้วย นี่ เราได้เงินมาทั้งหมด 223 M ด้วยนะ โคตรเยอะอะเอาจริงดูดิ 223 M ถ้าสมมติตีไปเนี่ย200 2 2 3 0 0 0 0 0 0 หารกับ 40,000 เราได้อีก 5,000 Force Gem จากกล่องอันนี้อย่างเดียวอะเช็คเค นี่คือเราคำนวณตามราคาที่ ALZ ค่อนข้างถูกด้วยนะถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงปกติ ALZ แพงกว่านี้นะโอ้โหผมบอกเลยนะว่า โหหลาย gem อะ คือวันเนี้ยเราลงเนี่ยรวมกับของที่เราได้เนี่ยก็ตีไปประมาณผมว่าได้8-9 พันหมื่นเลยนะสำหรับ1วันนะครับผม ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมนะตอนนี้ยังไงก็มาลงกันได้ผมว่า120ก็เป็นดันที่น่าสนใจดันหนึ่งคือเราผมลงเนี่ย241รอบเฉลี่ยรอบนึงตกประมาณ6นาทีก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วนะครับผมสำหรับฟอชิลนะครับประมาณนี้เลยใครที่จะลงมาลองลงกันได้นะครับผมสำหรับ120หรือใครที่อยากให้ผมทำดันไหนสามารถพิมพ์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ